ตู้เชื่อม MIG นะครับ2ระบบของยี่ห้อ ZARD นะครับเชื่อมได้ทั้ง MIG และทูบเลยการใช้งานนี้ง่ายๆเลยนะครับอยากจะเชื่อมตรงไหนเล็งนิ้วชี้กดเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับตัวนี้กระแสไฟดีมากเลยอ่ะพอกันครับ ถ้าจะเชื่อมทูบนะพี่ก็มาหน้าตู้กดปุ่มปรับระบบให้ไฟแดงลงมาด้านล่างก็สามารถเชื่อมทูบต่อได้เลยครับ ทดสอบกับลวด4มิลนะครับเส้นใหญ่เลย ถ่ายเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับไฟมาแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับผม พอก่อนครับ อุปกรณ์ในชุดที่แถมให้ก็จะมีสาย MIG สายเชื่อมสายดินหน้ากากแปรงเคาะ ลวดฟลักซ์คอร์แถมให้พร้อมเลยนะครับ มาดูรอยเชื่อมกัน รอยเชื่อมออกมาสวยเลยนะครับไม่มีตามดเลยทั้ง MIG และทูบนะครับผมซื้อกับทางร้านเราได้ของที่ตรงปกแน่นอนนะครับกระแสไฟดี ส่วนวิธีการใช้งาน MIG นะครับง่ายมากเลย แค่มาหน้าตู้นะครับ ปรับเป็น MIG ก่อนใครๆก็เชื่อมได้นะครับใส่ลวดด้านข้างเดินสายมา คุณลูกค้าอยากจะเชื่อมตรงไหนเล็งนิ้วชี้กด เท่านั้นเองนะครับง่ายมากเลยตัวนี้